ในโลกนี้มีอะไรให้เรียนรู้ ในโลกนี้มีให้ดู มีให้เห็น มีความรวยความจนให้เราเป็น เราได้เห็นเสมอว่าน่าแปลกใจ บางคนรวยแล้วแบ่งปันฉันเห็นสุข บางคนรวยหลงสนุก สุขสดใส บางคนรวยหลงเลิศตะเลิดไกล โอ้ไฉนมิปลดปลง หลงจนตาย บางคนจนทนทุกข์เพราะอดอยาก แสนลำบากยากไร้มิห่างหาย ทุกคืนวันต้องหมองหม่นทั้งใจกาย แม้วันวายมิจางคลายจากความจน เพราะเหตุใดชีวิตจึงเป็นเช่นนี้ บ้างก็ดีบ้างก็เศร้าแสนสับสน ทำอย่างไรชีวิตจะน่ายินยน เจ้าจงทำบุญส่งผลให้ทนทาน ใช้ชีวิตต่อไปไม่ประมาท อย่าให้ขาดบุญกุศลส่งสืบสาน เร่งถักทอความดีให้เบ่งบาน ทุกไม่นานบุญส่งผ่านให้หวานคืน แต่งโดยย่าริมทาง